เรามาเล่นบูล็อกกันนะครับ
ครับแล้วก็สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับช่อง ช่องอะไรอีกช่องนะครับ
ผมต้องเช็คครับ
โอเคครับเรา มาเริ่มเลยครับ เคยเล่นเลยนะครับเนี่ย ผมไม่รู้
ผมไม่เคยเล่น
ผมเล่น
ผมเล่น
ผมไม่ค่อยเป็นเลยนะครับ ไม่ไงวะ
คุณไปเลยครับคุณไปข้างหน้าแล้ว
เอาหน้าหาเรื่องเหรอ
แต่คุณระวังนะ
เอาหน้าหาเรื่องเหรอ
คุณระวังนะครับมันเปิดอันตีแล้วครับ
ผมแหลก
กลัวผมกลัว ก็แย่งได้เว้ย
ผม ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่งนะครับ อ้าวมาถึงก็จบเลย
ผมผมชนะ <laughs> ผมชนะ ผมเก่งเกินครับผมชนะด้วย
โอ้
เย้ ผมได้ตั้งสองพันนะ
แบบเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแค่
เกมนี้ก็จะเป็น
สุ่มแล้วก็สุ่มแล้วก็เล่น
การ ฟาร์มแบบเตะบอลนะครับการเป็นเป็นการเตะบอลเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับถ้าคนเขาชอบดูก็จะเป็นแบบว่า
อะไรอ่ะอะไรคือฮิสกิ
บูล็อกนะครับ
อะไรคือฮิสกิครับ คืออะไรวะ
ก็เป็นทีมครับคุณอยู่ฝั่งไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ ไม่อยากได้อิสกิอ่ะอยากได้อย่างอื่น อืม ชิกิริ
คุณอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ผมผมอยู่ฝั่งเดิมแล้วกันนะครับ
อิสกิ ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอเค
ผมไปแล้ว
โอเคครับผมอยู่เป็น ฮิโอริ ผมตึงเกินคาดครับ แล้วผมอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ผมไม่อยากอยู่ฝั่งนู้นอ่ะผมอยากอยู่ฝั่งนี้อ่ะ โอ้โนไม่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ว้าว
ฮ่าผมเป็นโกผมออกมายิงเอง
ผมมาลองเล่นดูนี้ได้ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย
เริ่มกันเลยครับใครไม่รู้ครับแม่งจะเตะโกผม
โอ้ยผมจะมีอากาศแล้วนะครับ
入ったか。
ตอนนี้ผม
フローラ。
ทางไหน
ビッグバンドライブ。
โอ้โห จอหมุนครับ ผมสไลด์ มาดิ มาดิครับ
โอ้ยไหลผมมาแล้วครับ
เอา ไม่บอกครับ
โอ้โหโอ้
ไม่ได้ครับ ผมไม่อยู่ฝั่งนี้ผมเจอเพื่อนผมอยู่ฝั่งนู้นนะ
เสียดาย
ผมเล่นไม่เป็น
โอ้
ผมไม่อยากเลย ไม่เลยไม่คิดอย่างนั้น
โอ้
เราผมเลยนะครับ
มาแล้วครับผมต้องเตรียมตัวครับ โอ้โห
ผมจะตื่น ผมจะต้องปลุกพลังแล้ว ครับ
ฮ่าฮ่า ชนะแล้ว
ผมไม่นะ ผมแพ้
คลิปตรงนี้แหละ โอเคครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำมากนะครับ
ใช่ครับคลิปนี้
ระหว่างที่ไป
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ
ก็ไม่อยากจะสุ่มเลยนะครับ ก็ของผมมันเป็นมหัศจรรย์นะครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
ผมก็ไม่อยากจะสุ่มนะเพราะผมสุ่มมายากมากครับ
โอเคครับวัยรุ่น
ลาไปก่อนนะครับ คุณรีวาย
ลาครับวัยรุ่น
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย